และแพ็คข้อเสนอพิเศษ A นะครับ ก็เข้ามานะครับในร้านค้าเรียบร้อยแล้วของวันนี้ครับ ว่าไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คนี้ครับ แพ็คสิบบวกหนึ่งครับ ว่าเราจะได้ใครในข้อเสนอนี้ครับผม ว่าแล้วไปชมกันเลยครับ ไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ ก็สูตรที่เรากดไปนะครับในรอบที่แล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะฮะอ่ะอาจจะเป็นสามสี่สามนะครับ เดี๋ยวเรากดแพ็คนี้นะครับ ด้วยแผนแพ็คเอ่อทีละสามแล้วก็สี่แล้วก็สามนะครับ ไปเลยครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ นักเตะที่เราอยากจะได้ก็คงจะต้องเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามูลค่ามันค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูรามนะครับ เบคแคมนะ ใครอีกร้อยเจ็ดอีกคนหนึ่งอะโรนัลดินโญ่เออ ตัวนี้ก็แพงเหมือนกันนะฮะ สองพันกว่าล้านนะครับ มาครับ ขออีกแสงหนึ่ง ขออีกแสงหนึ่ง โอเคมาแล้วครับ และนักเตะที่จะวอล์กคือ นักเตะคนนี้เขาคือสเปนครับ ซี เอ็ม เอาละบิยาริว วู้ฮูปาเลโคครับผม ปาเลโคมาฮะ เท่าไหร่เท่าไหร่ขอดูราคานิดนึง โอ้โหแปดร้อยกว่าล้านครับ เอาละ โอ้ยสามแพ็คก็หมานแล้วนะทุกคน โอ้ พูดไม่ถูกเลย <laughs> แต่นักเตะรู้สึกว่าจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกว่าจะโดน น่าจะโดน น่าจะโดนไหม ยัง ยังไม่โดน แป๊บนึงฮะ ขอไปเช็คนักเตะนิดนึงในตลาด อ่า ได้อยู่นะ แสดงว่าแพ็คนี้เราเปิด เราเปิดจนจบได้อยู่นะครับ โอ้มาแล้วแปดร้อยสิบห้าล้านนะครับผม และสูตรต่อไปนะครับ เป็นสี่นะครับ อ่า สี่นะครับ กดไปเลยนะครับ เอาละครับ แปดร้อย แปดร้อยล้านรออยู่ในมือแล้วนะครับผม ก็ฝากร้าน Double P ด้วยแล้วกันครับ ถ้าจะเติมพาร์ทเติมแพ็คก็ร้าน Double P นี่แหละครับ ราคาถูก แล้วก็เติมถูกเติมไวแน่นอนครับ ขออีกแสงหนึ่งครับ แพ็คนี้ขออีกแสงหนึ่งโอเคมาแล้ว แพ็คนี้วอล์กมาเลย โอ้โหวอล์กว่ะ
ไม่วอล์กฮะทุกคน สิบกว่าล้านนะครับ จอห์นนี่ อีแวนส์ โอ้ อะ และสุดท้ายนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็จะเป็นแพ็คสามนะครับ สามสี่สาม สูตรนี้นะครับ ขอเถอะ ขอโรนัลดินโญ่ตูรามหรือเบคแฮมนะครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้น้องๆจะได้เติมตามเรานะครับ นะ แพ็คดีๆแบบนี้มันควรจะต้องมีคนเปิดเยอะๆนะครับผม มันควรจะต้องมีคนเปิดเยอะๆ ควรจะต้องมีคนเปิดเยอะๆ สองแล้ว และแสงที่สาม ไปครับผม วอล์กไปเลย โอ้โห ไม่วอล์กว่ะ โอ้ยไม่ได้เลย แปดร้อยนะครับ ในสิบแพ็คนั้นน่ะ คือดีสุดคือ แปดร้อยนะครับ ปาริโค ร้อยห้านะครับ เออ อย่างน้อยก็ร้อยห้าวะ เออ แปดร้อยกว่าล้านด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับผม นี่ไง โดนเตือนแล้วเนี่ยครับ หนึ่งหนึ่งเก้าห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป ทำการ เอานักเตะออกก่อนแป๊บหนึ่งนะ ฝึกก่อน ฝึกก่อน อ่ะ อ่ะ โอเค น่าจะเคลียร์ได้นะครับ น่าจะไม่โดนเตือนแล้ว โอเค นะ และแพ็คข้อเสนอพิเศษตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอ เปิดเลย ร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผม มาเถอะ ถ้าหนึ่งร้อยสี่จริงๆนี่คือใครบ้าง เอ้ย อย่าเป็นแจ็คสันนะ ขอละ อย่าเป็นแจ็คสัน ขอหนึ่งร้อยห้าขึ้นไปแล้วกัน หนึ่งร้อยห้าน่าจะมีราคาที่ดีกว่านะครับ หนึ่งร้อยห้าเถอะ หนึ่งร้อยห้าขึ้นไป อย่าหนึ่งร้อยสี่เลยนะ หนึ่งร้อยห้าขอห้าแสงแล้วกันครับ หนึ่งแสงไปแล้วครับ สองครับ สามมา สี่อ่ะและแสงที่ห้าครับหนึ่งร้อยห้าขึ้นไปครับ หนึ่งร้อยห้าขึ้นไป เท่านั้น หนึ่งร้อยห้าบวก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  เอาละบราซิล แอล ดับเบิลยู ใครอะ วินิซุสเหรอ ออลิวันโดโอ้โหวินิซุสมาจากไหนวะเนี่ย วิหนึ่งร้อยหกพันสองครับ อ่าไม่แย่ไม่แย่นะครับ หนึ่งร้อยห้าขึ้นไปลิวันโดก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ เอาละครับสอง สองคนก็มูลค่า สองพัน ล้านเลยนะฮะ ด้วย เอฟ ซี Point ห้าพัน นี่ก็ประมาณสัก ห้าร้อยกว่าล้าน เอ้ยห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าเติมจากร้าน DubbleP นะครับ จาก เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทอะไรเงี้ยครับ แพ็คคูณสองเนี่ย ก็จะเหลือที่ ห้าร้อยแปดสิบ ประมาณนี้ครับผม อ่า ขายเลยนะครับ ริวาโด หนึ่งพันสองร้อย ล้าน ขายไปก่อน แล้วก็ ขายนะเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ใครนะ นี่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 เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านหรอ โอ้ ราคามันลงนะ อ่า ประมาณนี้ครับ มาชงมาเชไม่ได้สักตัวเลยนะ มาเชลโน่เชลโน่อะไรพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับผม นะ สองคนนี้ก็เกือบเกือบ สองพัน ล้านนะครับ ตีกลมๆก็ประมาณ พันเจ็ด พันแปดร้อย นี่แหละ หลังจากหักภาษีภาษีให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม อ่ะ ยังไม่พอ ยังไม่พอ เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คตรงนี้หน่อยแล้วกันครับ ต่อเวลาพิเศษนะครับ ตรงนี้ แพ็คต่อเวลาพิเศษ อ่า เริ่มจาก ของฟรีก่อน ของฟรีขอ ไม่ได้เลยนะ อยากจะได้อั่งเปานะครับ เพื่อที่จะไปเปิดตรงนี้ครับ มีเวลาอีกที่เหลืออีกสิบวันในการเปิดนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราใช้เพชรก่อนแล้วกันครับ ตรงนี้ มาแล้ว อั่งเปา ไม่มีอั่งเปาครับ คาซิยัสแน่นอน เอาครับ เพชรที่สอง อั่งเปา อั่งเปา อู้ ไม่มีอั่งเปาฮะ ระหว่างโอบักกับโคเลอร์ เอาโอบักแล้วกัน เพจที่สาม มา อั่งเปา อั่งเปา โอ้ ไม่มีอั่งเปาเลย ใครดีอะไรเนี่ย เอาคิงแล้วกันนะ แต่จริงๆแปดสิบห้ามันเหมือนจะแพงกว่านะ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาคิงก็ได้ครับ อ่ะ เพชรรอบสี่ อังเป้า อังเป้า ไม่มีอังเปาเลย และเพชรรอบที่ห้าครับ อังเปามาเถอะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ไม่มีอั่งเปาเลย รอตั้งนานไม่มีอั่งเปาฮะ <coughs> อ่ะ ตรงนี้บ้างครับ สี่พัน อังเปา อังเปา ไม่มีอั่งเปาฮะ โอ้ย แต่ตัวนี้ก็โอเคนะนี่ น่าจะแพงอยู่ไหม อ่ะ รับมาก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้ ร้อยเอ็ดขนาดนี้ อ่ะ ครั้งที่สองฮะ อังเปา อังเปา ไม่มีอังเปาเลย แพงสุดน่าจะเป็นตัวนี้ปูสกัส สี่ล้านกว่า ไม่มีอั่งเปาเลยอ่ะ อ้าวที อีกที อั่งเปาเถอะ ขอเถอะ อั่งเปา อั่งเปาสักตัวหนึ่ง สักอันหนึ่ง อั่งเปาไม่มีเลย ตัวนี้น่าจะสิบล้าน อ่ะไม่มีอั่งเปาเลยทุกคน อดเลยอะอดเลย ไม่ได้เปิดอั่งเปาให้ดูเลยฮะ อ่ะ จากการลงทุนเพชรอยู่ที่ หนึ่งพัน แล้วก็ แต้มตรงต่อเวลาพิเศษอีก หมื่นสองพัน นะฮะ ลองดูซิราคารวมกันได้เท่าไหร่ บูดิมา เฮ้ยยี่สิบสามล้าน สามสิบ ก็ประมาณเกือบเกือบ สามสิบห้าล้านมั้งประมาณนี้ไหมประมาณนี้ไหม สามสิบห้าสามสิบหก ประมาณนี้ครับผม สามสิบหกล้านประมาณนี้ครับนี่ยังไม่รวมขายนักเตะตรงตลาดตรงนี้ด้วยนะ ประมาณนี้ครับผมอ่ะไปตามกันได้นะครับ ข้อเสนอพิเศษ A นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะรู้เรื่องเลยนะครับเมื่อกี้นี้ ได้อยู่อันนี้คืออะไรสามสิบห้าบาท เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเจ็ด มาใหม่เหรอ เฮ้ยได้ตั้งหนึ่งร้อยเนี่ยเก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเจ็ด ลองดูไหม หักหักเงินได้ไหมเนี่ย หักได้ก็ดีหักไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เฮ้ยหักได้ว่ะ หักได้ด้วย อ่ะได้ เอฟ ซี Point หนึ่งร้อยครับ โบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้ครับอ่ะ จะเป็นใครนั้น ลองดูซิ มาครับ มาครับเฮ้ยใครวะโอ้เก้าเก้าวัตกิน ไม่ได้ลุ้นเลย ประมาณนี้ครับทุกทุกคนครับนะถ้าให้เติมพาร์ทเติมแพ็กก็ฝากร้าน DubbleP ด้วยแล้วกันครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ